2,000 นี้
สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ
ได้พันสองพันมันก็
โทรหา
โอเคอยู่เด้เดี๋ยว
สามสี่เหล่าสี่รอบแล้ว มันไปจังไหนจะได้เดี๋ยวนี้ บอกให้มันเข้ามาพี้มันก็บ่มา มันเลยหน้าวัดไป
ไปบ่
มันเลยไปเฮ็ดหยังซั่น
เอาบ่รู้จักหม่องนะ
ทางย่างมาหารถ หารถ เอาอยู่พี้ละเพี้ยน เอาอยู่พี้ละเพี้ยน ใส่ละบัดนี้ ใส่ละเพี้ยน เอามันยังมาบิน อยากเห็น
ไปเดินเร็วๆ
โอ้ย มันลากขาลาก เอามันอยู่ใต้ฮ่มม่วงเครื่องปั่นไฟนะ แต่เราฮ่มม่วงก็เสร็จแล้ว จ้า ได้อะไรกิน นี่แผนกซ่อมอุปกรณ์การแสดงของ ใส่ละเฮ้ย ฮ่มม่วงก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้ำหมาขมวดเป็นว่าอยู่ฮ่มม่วง
นั่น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  ฝากรถกระเหลี่ยงไป
บอกให้ไปทางบนมันก็บ่ไปเลย
เราบ่รู้จักทางไป อ๋อ สังกะสีทางนี้ท่านล้อมกัน
เคยศิลปินน้อยหลายล้นมาล้มพ้นมือสาวน้อยจะแน่นอัง งัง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  เขาบอกว่าเรียนไปซอยพุ้น บอกว่าอะไรได้ดีบ่ดิ
มันเข้ามาแล้วเด้ มันหักยากนี่ยังนี่
โอ้ ออกไปหันเลียนอ้อมไปนี่
โอ้ย ตกนี่เฮาแล้วนี่เลยนี่
เดี๋ยวเป็นหยัง
เดี๋ยวเขาเลี้ยวน้ำนี่นะ
ย่านเป็น
ไปบ่ได้ ไปบ่ได้มาบ่ได้เลยแหล้ว แจ้งจ้างปัง
มื้ออื่นแฮงไกลซ้ำบัดนี้
30 40 กิโล โอ้ 300 400 โล ตายเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องของคำมอสลำเพลิน Official นะครับ
พูดคลิปน้ำมือแล้ว
ตอนนี้ผมก็มาฮอดมาถึงแล้ว ได้หม่องจอดรถแล้วอยู่ใต้ฮ่มม่วงพี่น้อง
ใส่ละมะม่วงก็ใส่บ่เนี่ย
อันไฟยังก็แมบๆอยู่นี่ นี่
ไฟหยัง
โอ้ เปิดแฟลชนำติ
บ่ คันเปิดมันเปิดเองเด้อ้าย
เปิดเอง มันมืดมันเปิดเอง
ข่อยดำข่อยนั่นปานนั่นติแบบนี้
ฮะ แม่น
คือได้เปิด ให้ได้เปิดไฟซอยปานนั่นติ
เป็นความจริงล่ะ
เอาเปิดซอยเจ้าของก่อน
และศิลปินเนาะหลายล้นมารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
พี่น้อง คุณสิว่าผมดำเนาะ
เรามาขับก็ไม่แฟนฟังได้สนุกเนาะสวนอ่ะโอ้
เปิดซอยเจ้าของกันเลยมื้อนี้โอ้ยฮ้อน
ท่านไหมแท้ โอ้มีแฟดส่วนตัวใส่พร้อมวะ
เออ
ให้สนุกเนาะทั่วหน้าทั้งลุงป้าดอกยาหลาน
พระเอกเก่าเด้นี่พี่น้องเนี่ย
เป็นเท่าอีกตัวซุมือละมักหลายพระเอกเนี่ยคำว่าพระเอกคันว่ามาน่ะพระเอกโอ้ยมักหลายมักหลาย
เออ สมัยตะกี้นี่โอ้
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกน้ำกัน
บักข้อมันจะใส่ก็ได้
นะ
หอดงามันดีแท้
สารพัดแนว
สร้างพุ่นน่ะอ้ายเอ้ยมันจังปลอดโปร่ง
สัมพันธ์ทำไมติดสนุก
มือเดียวเท่านั้นดอก
ถ้าสัมพันธ์ทำไมติดสนุก
อีหลามาแล้วกันนะ มา
ไอ้บักข้อผู้ใด
ว่าผู้ใดมัน
กินรวดขึ้นมา
กินโลด
เออ อีหลามาแล้วนะ เอาไปทายอีหลาดิบัดนี้
โอ้ยมันเน่าเด้อตัวนี้
พาพี่น้องไปทายอีหลาไป
มันเน่าแล้ว
ไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาจะไป
ไป
นางมาลงมาไง
โทรศัพท์ผู้ใดอยู่หั่น
ให้ในเรื่องเขาจะหอด
มันลงไงดอก
นั่ง
เอาคือดับ
นี่ลง
หืม
เอาคือว่าจังซั่นข้อยลืมกดอีกติ
มันเหมือนแบตสิ มันได้ชาร์จแบตสิบัดเนี่ย เป็นละเวิงละเวิด
นั่งลงรถก่อน
มันหูจักคักแน่นะว่าแต่ลูกสาวมา
โทรมาหยังอีกลูกแท้
ทางคุณบักกวางเลยเถอะ
ปลอดโปร่ง
เจ้าขึ้นจากออกย้ำใดก็ออกได้แต่ก็เจ้าก็สิบอกเจ้าอ้อมบ้านอ้อมบ้านติ
จังว่านี่ล่ะ
ผู้ใดบอกเจ้าเขามานี่ฮะนี่
ก็ทางพุ่นถามเขาแล้วเด้ทางนู้นมีทางเข้าบ่ครับไม่มีครับมีทางเดียวพะนะ
แม่แล้วเขาไปอ้อมไปพุ่นมันให้อ้อมบ้าน
บ่
ทางลาดยางอย่างดีกว่านี่
ดื้อ
เฮ้คอนกรีตอ้อมบ้านแน่นเต้นพุ่นอ่ะ วันนี้ทางจากฟังรถเข้าไปทั้งพุ่นโคนโซโวเลย มันคือสิเบียดคักเลย
เอ้ยว่ะ
หยังมันห่างเอาติ
คือได้แค่นาทีกว่ามันคือสิตัด
ว่ามันนั่นรูปเต็มบ่
รูปบ่
ฮะ
ว่ารูปเต็มบ่
รูปเจ้าเต็มบ่
บ่นะ ก็ลบทิ่มเลยเด้อล่ะ
เต้
ตรวจเบิ้ง
โอ้ยเนาะเอามาอีกกันนะ กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามาตัดต่อก็ได้
ท่านนะครับต่อบ่เป็นนี่แหละ
โอ้ย
พบกับช่องคำมอดลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้ขอใช้ภาษาโคราชล้วนๆเลยครับ
ภาษาถิ่น
ภาษาถิ่นของคำมอดครับ อันนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกล ไม่ใกล้ไม่ไกล
ไผล่ะ
เซียวยุทธเซียวยุทธ
ไผล่ะ
พระเอกพระเอก
พระเอก
มักหลายพระเอก
ยงยุทธ
กันว่าพระเอกมักหลาย
คุณล่ะว่างเลยล่ะอันว่าพระเอกเนี่ยมือเท้าเนี่ยเป็นพ่อพญาทันทีแล้วพี่น้อง
ศิลปินเนาะหลายล้น
โอ้ยพูดเลยเนาะ
มารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
เออ
เฮ็ดเป็นบ่ให้ตัวเองดีเป็นบ่
ฮะ
เฮ็ดเป็นบ่
มันก็ต้องออกแล้วลีลาท่าทาง
เอาให้เจ้าลำเบิ่งดูเอา
คอยล่ำบ่
ลามาขับ
เขา
เป็นเด้
ก็ไม่แฟนฟัง
เจ้า เจ้าอย่าบอกผู้อื่นจะบอกเสี่ยวเจ้าลำเบิ่งดู
ได้สนุกเนาะตัวหน้าทั้งลุงป้าดอกยาลาน
เอาว่าขึ้นไหมมันก็ได้เอา
และศิลปินเนาะหลายล้นมารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
ละ อ้าวลืมแล้วนะ
ละศิลปิน
และศิลปินเนาะหลายล้น
ละศิลปินน้อหลายล้น
มารวมพ้น
มาร่วมพล
อยู่สาวน้อยจนแน่น
อยู่สาวน้อยจนแอ่นอ่าง
โอ้ยได้อยู่เด้ล่ะ
เรามาขับก็ไม่แฟนฟัง
เรามาขับก้มให้แฟนฟัง
ได้สนุกเนาะทั่วหน้า
ได้สนุกเนาะทั่วหน้า
ทั้งลุงป้าดอกยาลาน
นอลุงป่า และญาลาน โอ้ยเนาะโคราชเอ้ยโคราชเอ้ย ไปล่ำอยู่บนเหนือล่ำอะไรเลย
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกน้ำกัน สารพันแนวเสียงร้องส่งแฟนก็ค่อยปลื้ม บ่เคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮา เด้อน้องพี่ ฝากทำพันธไมตรี ลึงแก่นซุ้มพี่น้องไทยเฮานี่ แม่น ห่วมกันไปเด้นอ โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ละนา
ขึ้นหมดเลย
สมมุติตัวของผู้ข้ารับหน้าที่
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่านี่คือเป็นอย่างคือไปซั่น
สมมุติตัวของผู้ข้า รับหน้าที่พ่อบุญเฮียงผู้ของเมืองเป็นจานผ่านมาเวลาล่ำ ส่วนว่าเมียของข่อยนั่นเจ้าแม่ละน้อยนั่นเป็นสื่อ ส่วนลูกคำนั่นติ เกิดมาผิวกระดำปีปีเป็นคือขี้ดอกถ่านไฟ
เออ ปวดละ
นี่เลย
มันยังละเนาะ
ออกมาหาเขาจากข่าวดู
เอาได้ตัว กำลังสิไปเดี๋ยวนี้ละ
<laughs>
<laughs>
แน่น้องสาวล่ะผู้คำนางคำ คำนาง
ละเสียงแซวแซวอยู่กลางป่า
เออ
สาวน้อย สาวน้อยมาฮอดแล้ว เสียงแซวแซวอยู่กลางป่า
กลางป่า
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย เฮาลำแข็ง เฮาลำบ่ได้
ว่าต่าง